จ๊อะไรหึตัวนี้เข้าตัวที่สามเหยียบได้ยังเชื่อมแข็งยังตัวนี้ ได้ได้แล้วนะไม่หักนะ <laughs> หักนี่คือน้ำหนักเจ๊นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโรงจอดรถเอียงไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้ ลูกค้าจะได้เห็นตัวนี้โรงจอดรถนะคะโรงจอดรถตัวนี้พิเศษหน่อยคำว่าพิเศษก็คือ ตัวที่สี่แล้วมั้งเนี่ยโรงจอดรถความสูงอยู่ที่สามคูณหกเลยค่ะ ตัวนี้สีดำ เพิ่ <coughs> มเหล็กเพิ่ม เพิ่มลองลงจอดรถค่อนข้างจะพิเศษหน่อยความสูงเขาเยอะหน่อยเขาเพิ่มเหล็ก เพิ่มหลังคาด้วยมีหลังคาด้วย ไม่โยกนะคะตัวเนี้ยเพราะว่าลูกค้าเพิ่มเหล็กกากบาท ถ้าไม่อยากให้โยก ไม่เหวี่ยงอะค่ะ แรงเหวี่ยงเขากากบาททั้งสองฝั่งเลยสามฝั่งเลยค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นทางเข้าเป็นโรงรถใหญ่โรงรถบ้านตัวนั้น ขนาดไซส์อยู่ที่สามคูณหกยอดราคาสุทธินะคะ ตัวนี้อันนี้มีหลังคาด้วย หลังคาก็ขนาดห้าคูณห้าจุดหกคูณเจ็ดจุดหกตัวนี้ยอดอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยบาท ค่าขนส่ง เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้ อันนี้อาจจะอธิบายไม่ชัดเจนสอบถามรายละเอียดอีกรอบหนึ่งตัวนี้ลงลงจอดรถนะคะ ไม่เหวี่ยงค่ะตัวนี้สองชั้นด้วย เพราะว่าเราทำกากบาทเหล็กดามไว้ ทั้งทั้งสามฝั่งเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้สามฝั่งค่ะ ฝั่งสามคูณหกสองด้านแล้วก็สามคูณสามอีกด้านหนึ่งเพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นทางขับรถเข้ามา แล้วก็ตัวที่ห้าตัวที่ห้านี้เป็นอะไรเนาะโครงแล้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เราเชื่อมเชื่อมพื้นฐานเชื่อมโครงไว้ก่อน อยู่นี่อยู่ที่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้อยู่ที่ประจันตคามปราจีนบุรี ตัวนี้เรทราคาอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน บาท เป็นโรงจอดรถมีดาดฟ้าด้วย ขนาดไซส์อยู่ที่สามคูณหกเพิ่มหลังคาครึ่งหนึ่ง metal sheet สามคูณสามค่ะ ที่แปดหมื่นสี่พัน เพราะว่าเขาเพิ่มหลังคาด้วย หลังคาก็ครึ่งหนึ่งอะค่ะ บนดาดฟ้าอ่ะมุมนี้นะคะ ถ้านึกภาพไม่ออก ก็ขนาดไซส์อยู่ที่สามคูณสามตัวนี้อยู่ที่แปดหมื่นสี่พันค่ะ ขนส่ง ขนส่งขนส่งไม่เห็นค่าขนส่งเลย อันนี้ยังไม่รวมค่าขนส่ง เดี๋ยวต้องทำถามคนทำใบเสนอราคาอีกรอบนึง เดี๋ยวเราไปดูตัวข้างในตัวที่หกกันทีนี้ อันนี้เพิ่งได้ใบมาเพิ่งได้อ่านค่ะ ไม่แน่ตัว ตัวที่เป็นหลังคาสามคูณสามอาจจะค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วต้องต้องถามอีกทีนึงให้ชัดเจน ตัวที่หกอ่ะลูกค้าจ๋าจะพิเศษหน่อยพิเศษมากเลยเพราะว่า ลูกค้า อัน เนียนจ๋าให้มาเห็นเต็มๆหน่อย จุดนี้ตัวนี้ ตัวนี้ขนาดไซส์อยู่ที่ สามคูณหกสูงสูง สองจุดสี่ แล้วก็ความสูงด้านบนอีกอยู่ที่ สองจุดสาม อันนี้เพิ่มราวกันตก แล้วก็เพิ่มเสาอีก อันนี้ค่อนข้างเหล็กใช้เหล็กเยอะค่ะแล้วก็แน่นหนาถาวรแน่นอนตัวนี้ เพิ่มความหนาของเสาด้วย ค่าขนส่ง อันนี้ปราจีนบุรีเหมือนกันประจันตคามเหมือนกันค่ะตัวนี้ ตัวนี้ติดตั้งหน้างานตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตัวนี้ได้เห็นโครงโครงสร้าง สองชั้นเพิ่มเหล็กฐานชั้นสองด้วยตัวนี้ค่อนข้างแน่นหนาถาวรค่ะ แน่นเลยค่ะเหล็กแน่นมาก ตัวนี้เดี๋ยวมามารอดูกันตอนจบตัวนี้อยู่ที่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาท ค่าขนส่งปราจีนบุรีอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะคะคือ เพิ่มหลังคาตัวนี้ตัวนี้เพิ่มหลังคา metal sheet เอ้ยผนังแซนด์วิช เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว metal sheet กันสาดเพิ่มหลังคา metal sheet กันสาดนะคะเพิ่มรอบจากตัวอาคารโครงอยู่ที่ห้าเมตรตัวนี้ ห้าเมตรเลยค่ะตัวนี้รอบเลย ตัวนี้โอ้โหตัวนี้จัดฟูลค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่า คืบหน้าไปยังไงอีกวันนี้ก็ ดูรอบๆรายละเอียดรวบรัดตัดตอนนิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะชมก่อนนะ แล้วค่อยติโอเคนะคะแล้วก็แวะเข้ามาดูผลงานเราได้เราอยู่เขาชีกะเขาชีจันทร์ค่ะก็เส้น หนองจับเต่า ขับเข้ามาเส้นไร่องุ่นซิลเวอร์เลคก็จะเห็นเลยค่ะเห็นโครงสร้างเหล็กเห็น โลโก้ TZEvent Thailand แล้วเจอกันนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย